เปิดจอไอ้เปิดเสียงไอ้บอลเปิดเสียงวะน้องเปิดเสียงเกมปะ
เฮ้ยผมเปลี่ยน
ได้เปิดเลยเปิดเลย
ฮัลโหลตำแหน่งยังไงเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ตำแหน่งอะไรมึงฟังกูมันจะยากอะไรวะ
มึงก็เลือกเลือกไปว่ะ
ได้
ฟังกูนะมึงก็เล่นปากฉลามบุกอะแค่นั้นแหละ
ได้ได้
มีด้วงอะการไก่เลสมาเช
พี่ไม่ดีไม่เล่นเหรอ
อันนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ถามหาถามหา
Star Town
นี่ไง
อยากเล่นอะไรก็หยิบเดี๋ยวกูหยิบไม้เลยแหละ
มาแล้วดิ
มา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 ขาดใครยังไม่มาแล้วใครตัวใครรออยู่เลยวะใครตัวรออยู่
ผมหน้าเพลงผมหน้าเพลงอยู่ปะนึง
แล้วบอลไม่มา
เปียกช้าจัดเลยเพื่อนยัก
อะไรเพื่อนเฮียแม่งแหลกเว้ย
เนี่ยมันไอบอลก็คนไอคนร่างกูเนี่ย
ผมออกเข้านะผมออกเข้านะให้พี่ให้พี่พี่ตั้มเป็นหัว
เออถ้างั้นเราก็ต้อง
บอลลงห้องมาดิ
จินออกจินไอจินออกลวกออก
ไม่ไม่กูกูทำไมกูทำไม
กดกดกากบาท
กากบาทขวามือไอ้จิน
กระบาดไงวะอ่ะกูกากบาทแล้วกูกากบาทแล้ว
ไม่มึง
มันแบนเป็นอ่ะ
ไอ้ตั้มกูขอเปิดของนะอันนี้ขออนุญาต
โอ้ยมึงเปิดไปเถอะ
เปิดไปเลยครับพี่มือ
มันเสียไม่ไม่มันเสียไม่ได้ฮะมันเสียอันนี้มันเสียไม่ได้เดี๋ยว TikTok มัน
พี่มือต่อยแบ็ค
วงการ TikTok ไม่
อันนี้มัน
ไม่ได้
สี TikTok
มึงให้กูเป็นอะไรเนี่ยประธานเหรอเนี่ยหรือว่าอะไร
คนแบนพี่
คน
คนแบนพี่คนแบน
ว่าจะ stream snipe ซะหน่อยฝั่งไอ้บ๊อบบงบ๊อบบี้ลงตีหมดแล้ว
โอ้หวยโอ้หวยแม่งจริงจังเกินแม่งจริงจังเกิน
อะไรหมดเลยว่ะ
เพราะการจริงจังชนะร้อยเลยนี่ว่า
แต่ของยาก
คนจริงจังอ่ะเดี๋ยวเจอพวกพวกเราเนี่ยแหละ
แต่แต่ของยาก
เจอจิงโจ้หน่อย
หยางอ่ะมันเดี๋ยวมันเจอหยิงหยางอ่ะมันเข้าใจป่ะหยิงหยางอ่ะ
เออได้ได้มึงมึงเห็นโลโก้
กูเห็นพี่บอลพูดเขาไม่เข้ามาในเกมสักทีนะ
เออมึงอยู่ไหน
เข้าแล้วเนี่ย
ซ้ายมือดิกดกดตัวชื่อ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่มึงกดลงห้องมาดิมึงต้องกดลงเออ
โอ่งมังกร
ชื่ออย่างโง่
อ่ะมืด
โอ้เหี้ยมืด
มืดนะกูจะโลดเล่นในรายการนี้แหละรายการนี้ที่มืด
ไอ้ตั้มเป่าปีไอ้ตั้มเป่าแคนไอ้ตั้ม
เออได้ได้ต้อง
ขาดใคร
ไม่ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูแล้วฝั่ง
ขาดใครขาดใคร
อ่ะ
ขาดใคร
ไม่
ขาดใครอ่ะ
คนเดียว
เฮ้ย
แต่งตัวอยู่แป๊บนึง
ไอ้จุ๊ไอ้จุ๊
เออไอ้เฮียตั้มไอ้สัตว์มึงโดนดิ
กูไม่รู้เป็นไรเป็นไรคิมอย่าเล้าขอร้อง
ไม่ไม่ฝั่งแล้วฝั่งนู้นเขาวางแผนอะไรกันแบบลง stream วางแผนฝั่งเราไม่มีเฮียอะไรเลยเป่า
เปิดตีมทุกคนไหนเหี้ยฝั่งเราอ่ะเว้ยเป่าคงเป่าแคนเหี้ยอะไรมาหมด
คุยเป่าปีกดท้องอย่างเดียวอ่ะทีมเราไอ้เฮียไม่ต้องทำเฮียหรอก
มึงฟังกูแล้วเชื่อในทีมแค่นั้นแหละ
ครับพี่มืดแอดมินเพจ ซี จี จี
ไม่ใช่แอดมินเพจข่าวโปรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เอาดิเหี้ยเอาดิเอาดิเหี้ยเอาดิ
ไหนอะเข้าห้องไงอะเนี่ยเขาได้วงตรงกลางนะครับนี่วงเอาวงหายไปแล้วนี่นี่ครับ
กดอีพี่กดอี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 เข้ามาพี่แล้วก็กดกดรายชื่อคนสุดท้ายอ่ะ
กดอีเลย
กดรายชื่อคนสุดท้าย
ไม่จริงจังเกินไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะแบนแบน
เอามันชื่อในเกมเหรอ
ไม่ออกเข้าใหม่เข้าใหม่โจเข้าใหม่ออกเข้าใหม่โจเข้าใหม่
พี่แจ็คกดให้บอสแบนดีกว่าพี่
เอาใครให้กูออกนะ
กดกากบาท
กดกระบาดทีนึง
ขอแต่งตัวใหม่เลยระหว่างเราจุงระหว่างเราจุงขอแต่งตัวก่อน
เอา ผมแบนเดี๋ยวผมแบนปืน
ไม่ต้องบอกพ่อมึงอะมันแบนไม่ได้มึงอย่าเป็นเท้า
พี่บอลติดเลยสัตว์
แบนไม้ไปเลยบอลบอลไม่หมดเลย ไปสองอ่ะฉลามสอง
ป่วยมึงดูพี่แจ็คแต่งตัวกูนึกว่าไปเตะตะกร้อ
โอ้ยเหี้ยมันไม่รู้จักกูไงเดี๋ยวกูแต่งตัวไปฟอสก่อนไอ้ฟอสอยู่ไหนวะไอ้ฟอส
ไอ้บอล
ไอ้ฟอส
ถ้ามึงพูดมึงพูดตรงวงเขาได้ยินนะเว้ยบอล
เขาพูดเออพี่บอลพูดดิ
ไอ้บอลเนี่ยมาตรงกูเนี่ยมึงมึงพูดเขาได้ยินหมดเลย
ฮัลโหลครับอันนี้วางแผนกันอยู่เปล่าเดี๋ยวบ๊อบบ๊อบบี้เป็นเลสเตอร์บ๊อบบี้วางแผนอยู่เปล่าไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวแล้วมั้ง
ว่าไงครับแอดมินบอลแอดมินบอล
ไม่ไหวรอพอได้แล้ว
แอดมินบอลแอดมินบอลรออะไรครับ
เอายี่บ๊อบเลสเตอร์
เฮ้ยกดเฮ้ยกดเฮ้ยอยากเจอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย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 มันบัฟมันบัฟ
ไอ้บอลมันบ้าแล้วบอลมันบ้าแล้วไอ้บอล
ไอ้ลาฝากบอกอย่าเอาหัวมาโมงละกันไอ้เหี้ยบอล
ได้ได้เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวไอ้ร้านเดี๋ยวลงลงเดี๋ยวไปเป็นเลสเตอร์อีกคนนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอากูไปลงคลิปกูกลัว
ไอ้บอลอย่ากลัวน้องมึงอยู่เฟซบุ๊กอะน้องอย่ากลัวน้องอย่ากลัวน้องชาย
ได้ได้ครับเดี๋ยวถ้าจะไปก็เดี๋ยวฝากพี่ชายแจ็คกี้ผม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
มาดิเหลือใครอะเหลือใครอะ
จุงมาแล้วมาครบแล้วเนี่ยครบแล้วมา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 เหอะมาเหอะไอ้เหี้ยอยากโดนว่ะ
มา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 
เอ้ยกูกูขอแทรก
มาเล่นมามา
แล้วใครให้เดี๋ยวมันเปลี่ยนชื่อเป็น โอ เอ็ม จี เหี้ยอะไรของมันเลยมันชื่อ
เป็นคนรั่ว
ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
อะไรครับแข่ง
ได้แล้ว
เพื่อนกูเลยแต่ละ
เหี้ยจริงจังนะจริงจังนะ
บอสแบนบอส
เออ
สั่งแผนนะสั่งแผนนะ
ใช่ไหมหรอ
เดี๋ยวกูสั่งนะไอ้บอลสั่งต่อนะ
เย้
ยาวดิ
กูบอกไปเอก็ไปเอนะไปแล้วแหละ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มเอาเหมือนเหมือนเหมือนความรู้สึกกดดันตอนที่เราแข่ง ซี เอส โอ ปีสองพันสิบสี่
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหากูบอก
ไอ้เจนมึงไปอดอปเลย
ไอ้
โอเคโอเค
มึงรู้อาวุธตัวเองกันใช่ไหม
กูไม้ไงใช่ป่ะ
กูมาเชกูมาเชกูมาเช
แล้ว
พี่เพิ่งมาถามตอน
เฮ้ยกูเบิร์กูเบิร์เกือบกูเกือบจับปากฉลาม
เฮ้ยปากฉลามสองทำไมปากฉลามสองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จับ
มามามาเชกูไม่มีใครเอามาเชกูไปอ่ะ
เอ้ยแคทแคทดิแคทดิแคทดิเฮียแคทดิ
กูได้เล่นกูได้เล่นสนับไอ้เหี้ยใครเอามาเชกูไปวะ
ไอ้บอลเล่นสนับเหรอ
เงียบดีเงียบดีเอาเอาดีๆใครใครถือไปบ้าง
อะไรมันครบแล้วมันต้องมีสนับต้องมีสนับด้วยถูกแล้วพี่
ไอ้บอลไอ้ตั้ม
พี่บอลจับสนับ
ไม่พี่พี่ไม่พี่พี่ตั้มกับพี่ลิศอะไรคุยกันดิมันเกินสี่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มันมันมีมาเชสี่คนไม่ใช่เหรอก็คือมีพี่
นี่อะไรวะกูงง
มีบอลแล้วก็มีมีใครมีเปียก
เอาลงมา
ไม่มีอาวุธ
เออไม้ไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้มาแล้ว
ไม่มึงฟังมึงฟังกูมีทั้งมาเชทั้งสนับ
ได้แล้วก็ใช่ไงก็ใช่ไง
แล้วไงพี่
ยังโง่เว้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงนี่แสดงความโง่เนาะ
ไม่แล้วปืนไหนแพ้ดอกแบบปืนผมเหรอ
น้องมึงเนี่ย
ไอ้ปืนไหนไปดับปืนไหนไป
ปืนบุกดิพี่ปืนบุกปืนบุกไป
กลัวสอง
พี่จุงอ่ะพี่จุงเป็นคนไป
ได้ได้
มามามาพี่
พี่จุงรอ
พี่จุงไปกับ
พี่จุงสองนะพี่จุงสองนะ
โดดโดดขึ้นกล่องอะเอาปืนตบได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้
โอเคได้
แต่กูเห็นในแท่งเหล็กยาวๆอ่ะไอ้แท่งเหล็ก
เว้ย
เหมือนกันผมก็เห็นเหมือนกัน
มาสู้ๆมามามา
เฮ้ยทำไมผมเบิกไม่ได้
กูเข้าธงนะกูเข้าธงนะกูเข้าธงนะ
เดี๋ยวกูไปดับไป
ตามตามยิงยางเข้าธงยิงยางเข้าธงด่วนยิงยางเข้าธงด่วน
ที่เหลือมาเช็คเข้าตรงที่เหลือมาเช็คเข้าตรง
นะพี่แจ็คไม้เปลี่ยนเกมนะรู้มือ
เออเปลี่ยนเกมอยู่แล้วน้องเปลี่ยนเกมอยู่แล้วไอ้เหี้ย
พี่จุงผมถึงพี่จุง
เก่งเก่งเก่งอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
บอกเลยพวกนี้ไม่
กระโดดแล้วพี่พี่จุงยิงยิงได้ไหมพี่
เฮ้ยติดติดรถติดรถติดรถ
ผมตายนะ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
พี่จุงยิงผมยิงผมพี่จุงยิงผมแทนยิงผมแทนพี่จุง
คนไหนคนไหน
หัวเท้ายิงหัวเท้าแทน
ตาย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 
สวย
ได้ไหม
บุกไปให้บุกไปให้บุก
สวย
กูได้
จินสวยเพื่อน
จินชุบกูได้
ยังยังยังบุกไม่ได้ว่ะเพื่อน
ปืนเราอยู่ไหนอะปืนเราอยู่ไหน
ปืนเยอะมากเนี่ย
เขาเขาเขาอยู่เขาอยู่ airdrop เยอะไหมเนี่ย
ไม่ได้
เยอะไหม
เออมันมีแค่นี้เดียวนะ
ไม่ได้นะ
มันอยู่ airdrop เยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
มาดิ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 
ปืนปืนปืนอยู่ไหนปืนยิงนะ
หาปืนดิ
กำลังวิ่งไปนะกำลังวิ่งไปนะ
เก็บคนนึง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 
ปืน ลบคู่ปืนลบคู่ปืนลบคู่
สวยสวยเฮ้ยมันมันเข้ามันเข้ามันเข้าบีบ้านเรานะบีบ้านเรานะ
ปืนล้มนะพี่
มันเข้า
มันเข้าบีบ้านเรานะ เข้ามาสี่ตัวบีบ้านเรานะ
มันเข้ามาสี่ตัวพี่
ตัดไม้
ตายมึงตาย
แบ่ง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 บ้านเราหน่อยแบ่งแบ่งกลับมาบ้านเราหน่อย
ปืนแล้ว
แบ่งกลับมาหน่อย
เก็บเก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อยแล้ว
โดนอยู่สองตัวโดนอยู่สองตัวปืนอยู่ปืนอยู่ตรงบี
ไปตายไปตายไปตาย
ตายนะตาย
ล้ม
เก็บอยู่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 หัวเขียวเก็บอยู่
ไม่อยู่หลบหลบหลบ
ปืนอยู่เนินยาบ้านเรานะ มันไม่เก็บธงเรานะมันเก็บธงเรานะ
มันเก็บผมยาวเลย
เก็บของแล้วมันเก็บ
มันเก็บธงเรา มันเก็บธงเรา
ได้แรกได้แรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะลุกอะไรบอกเพื่อนด้วยนะเลส
กลับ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 ต้องเก็บมาให้หมดต้องเก็บมาให้หมด
มาเอากูมาเอากูไปตามตามเอากูตามเอากูตาม
แจ็คไม่ต้องห่วงพี่แจ็ค
ปืนมันอยู่บ้านเรา มันเก็บธงอยู่ มันเก็บธงอยู่บ้านเรานะ
ไม่ได้กันไม่ได้กันไม่ได้กัน
ไอ้ตั้มตายเหรอไอ้ตั้มตายเหรอ
กลับกลับไม่ได้กลับมาได้ไหม
กลับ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 ได้กลับได้น้องกลับได้น้องกลับได้น้อง
กลับไม่ได้กลับมาทงกันไม่ได้กลับมาทง
เยอะว่ะไอมอนไอมอนเยอะว่ะ
เยอะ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 
อย่าให้มัน snowball แล้วนะเราค่อยๆก็ได้นะมันเข้า
กลับมาทงกลับมาทง
เรื่องแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รอเซตรอเซตใหม่
รอเซตใหม่รอเซตใหม่รอขอบวงก็ได้รอขอบวงก็ได้รอขอบวงก็ได้
โอ้เราตายริมนะเราตาย
อย่าเข้าอย่าเข้า
เอากูตายห่วย
ตายมารอเซตใหม่รอเซตใหม่มันยังเก็บธงไม่ได้มันเก็บธงไม่ได้ดีเลย
พี่ถูกมันคูดาวอยู่ใจเย็น
มันมันน่าจะเหลือสิบกว่า
ประมาณสามสิบวิรอรอเข้าพร้อมกันรอเข้า
ไม่มันเก็บ
มันเก็บหลังเรา มันเก็บหลังเราเก็บหลังเรา
มันเก็บ พี่คูดาวคูดาวเรานำมัน
รอได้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 
airdrop นะพี่จุงมันมา airdrop
โอเคโอเคพี่เราไป
ไม่ต้องรีบเราต้องเข้ามาพร้อมกันเราต้องเข้ามาพร้อมกัน
ปาก ฉลามไปป่ะปากฉลามต้องไปป่ะ
เอาไงแล้วเรา
มึงมามึงมาจินมึงมา
เราจะเข้าตอนไหน
รวมรวมกันเซตท้องรวมกันเซต
รอรอรอ
ยัง
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็น
อยู่อยู่มันอยู่มันอยู่ตรงบีเราสองตัวนะก็เราออก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
กูตาย
ยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง
กำลังไปกำลังไปกูเกิดกูเกิดช้าสุดกูเกิดช้าสุด
เอาเลยเอาเลยเข้าเลย
ก็ต้องรอ
ไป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 กูถึงแล้วเดี๋ยวแล้วถึงแล้วไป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 
ผมมาผมมาพี่พี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาไปเข้ามาผมเข้ามาน่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้าดิเข้าดิเข้าดิ
มันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
มันได้ร้อยมันได้ร้อยมันได้
มันได้แล้ว
มันได้ร้อยมันได้ร้อย
ไปลงลงทำเองลงไอ้เปียกไอ้เปียกเอา
ต้องดันแล้ว
เคลียร์ให้ได้เคลียร์ให้ได้
ไม้เลยทีเดียวนะ
จะเอาไหมจะเอาไหมพี่
เฮ้ยมันยิงกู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 
มันมาสี่คน
รอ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 
พี่พี่พี่
ไปไปรอดันนะ
ไอ้ไอ้มึงฆ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูงัดไอ้เจนอุ้ยไม่ถึงไอ้เชี่ยพี่พี่
ไปไปขึ้นมา
ยิงไม่ทันยิงออกมาเหรอ
มึงฆ่าเลย
ฆ่าเลยฆ่าเลยป่าเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ดันขึ้นมา
ไม่เป็นไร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 
มาตรงมันขึ้นมา
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ขึ้นมาดิรออะไรอ่ะไม้
เดี๋ยวเขา
ไม่ได้อยู่นะ
ไม่ได้ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
มันยิงกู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 
สวยไว้บุมไว้บุม
มันเหลือปืนอีกตัวปืนลงตัวเดียว
โอ้โห
แป๊บนึงกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนใจเย็นเล่นไปก่อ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 น
กูโดนยิงล้มเหมือนกันมาเอาปืนสองมา
มีใครช่วยเลยปะมีใครช่วยเลยปะโอ้
ล้ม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 
สวยสวยพี่จุงเห็นป่ะ
ปืนล้ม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 
พี่สวย
ปากหลามเล็กไว้ปากหลามเล็กไว้เล็กไว้ล้มเล็กไว้ล้มปืนเหลือเหลือไม่กี่นัดทะลุธงนี้ทะลุธงนี้ล้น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 
อ้าอ้ามันลุกกู
ทะลุธงทะลุธง
โดนยาวเลยผมโดนปืนอีก
กูล้มนะกูล้มนะแคนได้แคนนะกูล้มนะกูล้มนะ
แคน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 
เอาเอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอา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 
ตายผมตายผมโดนลูกปืนลุมสองบอกเว้ย
มาเอากูมาเอากูมาเอากูอ้า
โอ้ยเฮีย
ปืนปืนมันดันขึ้นมานะพี่ปืนมันดันขึ้นมาแล้ว
เห็นแล้ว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 มีคนกันบ้านอยู่ปะ
ผมมีผมคนเดียวผมคนเดียวโอ้ยเหี้ย
ร้อยอีกแล้ว
มาเอากูเหี้ย
เออล้ม
คุย
กันไม่ได้กันไม่ได้
เหมือนรวมคนแก่ไปติดปี๊บ
เราโดนนี่เราโดน
เหี้ย
จัดมันเอาฟอร์มจัดเลยแอคจัดเลย
ไอ้เหี้ยมันจริงจังเกินคุย
เดี๋ยวเกมหลังมันซวยกูบอกเลย
กูบอกให้เกมหลังมันโดนกูบอกแค่นี้แหละเกมหลังมันโดนกูไอ้เหี้ยพวกเนี้ยไอ้เหี้ยจริงๆด้วยพวกจริงจังอ่ะเดี๋ยวมันต้องโดนด้วยเอาจริง
ไอ้จินมือโฟกัสคนเก็บดิจิน
เราไปรอตรงบีมันไหม
ไม่ผมฆ่าไปตัวหนึ่งพี่
เข้าบีได้
ฆ่าไปตัวหนึ่งเว้ย
เข้าบีมาเข้าบีมา
ไปกันบีให้
มันมันหนีไม่ได้
เดี๋ยวพี่เก็บเองรอบ
ไปบี
หนีไม่ได้
แล้ว
มันนั่งเก็บผมต้องขี่มันลงตัว
นะเก็บสิบห้า
มามาสะดุดเราได้นะพี่ตั้ม
กันบีให้
ต้องไปบีแล้วต้องต้องเล่นบีแล้วตอนนั้นเราไม่ได้แล้วพี่บุ๋มกระสุนจะหมดยังหายอยู่ให้อยู่
มามามา
ผมขอยาหมดเพื่อนยาหมดเพื่อนขอยาดิเฮียขอยาดิน้อง
กระสุนเหลือสี่นะ
บอลบอลขอยาดิบอลบอลขอยาดิบอล
มันอยู่บี
สามสองสามสองเลขสามสองเลขสามสอง
มันบีเรื่องไปนะ
เอาไงเอาไง
ห้ามเสียคือ
ไอ้บอสขอกระสุน
พี่พี่มากระสุน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เลขสามเลขสาม
มากระสุน
แต่เลขสาม
เอากระสุนให้พี่จุงแม็กหนึ่งดิไอ้บอส
ไม่ไม่มึงจะให้ทำอะไรเนี่ยดัน
ได้ได้กระสุนแล้วนึงได้ได้กระสุนแล้วได้กระสุนแล้ว
ไม่มันต้องบีแล้วตั้มมันเอไม่ได้
แล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
แล้วตอนนั้น
มาดิมาดิเฮ้ยพวกเราไปไหนอะพวกเราโอ้คุยทีมไม่เอาอะไรเลยโอ้เหี้ยอยู่ไหนอะทีมเราอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ยายายา
ไอ้บอสลองเก็บไอ้ดอกบอส
ปืนกูไปไหนหมดวะปืนโอ้เหี้ยคุย
เอาแล้วปืนเราไปไหนหมดอ่ะ
อะไรกูอยู่บีเนี่ย
เอา
เฮ้ย
ไม่ได้เข้าไป
ต้องรีบต้องรีบทำเกมนะพี่
มามาบีมาบีเข้าบีเข้าบีทีมบุกเข้าบีทีมบุก
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้ามึงเข้าบีเดี๋ยวกูจะไปเอาเอง
ไอ้จินไหมไอ้ดอก
ทีมบุกเข้าบีทีมบุกเข้าบี
บอลมาพี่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 บอลบอลมาพี่บอล
เอาอยู่ไหนกัน
พี่แจ๊คมาพี่พี่แจ๊คมา
เนี่ยให้กำลังไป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 
ไม่ไม่พวกพวกกูเข้าเข้าเอง
มันมาแล้วนะ
มันยิงแล้วปืนมันยิงแล้วฮัลโหลบีอ่ะบีมัน
ไอ้สองทิศแผนสองขั้วไงแผนสองขั้วไงแผนสองขั้วบอลแผนสองขั้วเพื่อน
ล้มล้ม
เออเนี่ยเห็นป่ะมันลังเลแล้วเนี่ยโอ้
ทะลุไปทะลุไปทะลุธงไปทะลุธงไป เฮ้ยกูล้มนะแคนได้นะ
กูเก็บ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 มาสามไม่โดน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 กูเก็บกูเก็บกูเก็บ
เอาไปพี่ตั้มเอาไปพี่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
อ้ากูโดนสลับต่อยตายเหี้ย
ปืนล้มซ้ายไกลปืนล้มซ้ายไกล
มันบุกแล้ว
ไปเก็บเก็บ
เก็บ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 ปืนล้มซ้ายไกลปืนล้มซ้ายไกล
กูไม่ได้เก็บกูไม่ได้เก็บไอ้มอนเก็บไอ้มอนเก็บยิงไอ้มอนพี่จง
เฮ้ยโอ้โหสวยสวยสวยพี่สวยสวยปืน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 มันอยู่ปืนมันอยู่ตรงตรงที่เดิมพี่
ได้ได้ได้นะได้ได้
อีกอีกเม็ด
บอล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 เดี๋ยวเราแผนสองเราบอลแผนสองบอลแผนสอง
สองขั้วของเราพี่แจ็ค
โอเคสองขั้วสองขั้วน้องชายสองขั้ว
ได้
ได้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 
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยมึงมึงทงกูดาวไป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 กันบีเลยไปกันบีเลยเข้าบีเรา
ได้ได้ได้เดี๋ยวประกันบีเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้บอลเดี๋ยวดูไม้กูออกกันบี
มามากันบีมากันบี
มันเก็บมันเก็บเบียร์แล้วพี่
ลังไปลังไปลังเอ้ยใครมาเก็บของไอ้บอลหิวของจัดเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
แล้ว
ไอ้ตั้มร้องอีกแล้ว
โอ้กูว่ากูว่าบีมันน่าจะเก็บแบบยืนโง่ๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยปืนมันอยู่นี่สองกระบอกเลย
ปืนไม่มี
ไม่ตอนเมื่อกี้ตอน
ใช่ไอ้ด้วงไม่ไอ้ด้วงไม่ไม่เมเหรอด้วงมันไม่มีปืนนะตรงบีอ่ะด้วง
มันไม่ได้เก็บมันเคลียร์ธงก่อน
พี่ดูดิมันมากี่ตัว
ทำไมทำไม
มันไม่ได้เก็บธง
มันไปเหรอ
มันเคลียร์ธงก่อน
ไม่ไม่ปืนมันอยู่บีปืนมันอยู่บีมันปืนมันอยู่บีมันสองกระบอกเลยตอนนี้
ให้กูไปบีป่ะให้กูบีมันป่ะให้กูไปบีมันป่ะ
แล้วเราไม่กลับมากันบีบ้านเราหรอ
ได้นะพี่มาบีก็ได้
ได้จุงน้องจุง
ทีมกันทีมกันกันเลย
กูดาวไปแล้วพี่
เดี๋ยวกูไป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 
กูดาวรีเสร็จแล้วกูดาวรีเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูไปเพื่อนเดี๋ยวกูไปเพื่อนไอ้เดี๋ยวกูไปน้องเดี๋ยวพี่ไปน้องเดี๋ยวพี่ไปพี่ลังไป
รอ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 ไป
ดัน
ดีไป
ดันบีเราได้เก็บตรงกลางแบบ
มันมาบีแล้ว
ไอ้บอลไอ้บอลอย่าร้องบอลไอ้บอลอย่าร้อง กูมาบีมันกูมาบีมันกูมาบีมัน
พี่จุงผมเก็บเอได้ป่ะหน่อย
ได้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 ไหลได้
ผมแล้วพี่ผม
ไอ้มันเล็กกู
ไปไปไป
ผมเก็บนะเก็บเอ
เว้ยกูยังหาปืนมันไม่เจอเลย
ไอ้ขอคิวหน่อยไอ้ขอคิวดิขอคิวดิไอ้ขอคิวดิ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 ขอคิวกูได้เจ็บใจขอคิวดิ
ยิงได้ป่ะพี่
ผมไล่ปืนให้ผมไล่ปืนให้ผมไล่ปืนให้
เว้ย
ไปเล่น
กูไปยิงตัวเก็บธงมัน
สวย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 ขอคิวดิขอคิวดิขอคิวดิ
ตรงต้นไม้พี่ปืนอยู่ตรงต้นไม้
ขอคิวดิขอคิวดิโอ้ยเหี้ยมันใจร้ายเกิน
เว้ย
ปืนตาย
ไอ้ชุบได้ดิชุบได้ดิชุบได้ดิ
ได้เอเราได้เอเราได้เอ
กูล้มนะไม้ไม้อยู่ตรงเหล็กว่ะไอ้เหล็กใหญ่
โดนยิงโดนยิง
สวยสวยจัดเลย
ตาย
ไปแล้วไอ้ไอ้ตั้มอะไรตั้มกระเป๋าอะไรตั้ม
ผมมายิงไงมันเก็บ
เว้ย
ตั้มกระเป๋าอะไรเพื่อน
กูไม่ยิงมันมันจะทำอะไรได้วะ
ตายแล้ว
โอ้โหมันมา
คุยไอ้เหี้ยจุงให้กูมาจุงไม่อยู่ไอ้เหี้ยคุยงอม
อยู่พี่ผมมาเอาเอพี่
เอาโอเค
เอพี่ได้
สวยสวยน้องสวยน้องพี่ล่อให้เมื่อกี้พี่เป็นตัวล่อไงพี่เป็นตัวล่อไง
สวยจัด
พี่เป็นตัวล่อไง
เมื่อกี้สวยจัด
ผมบอกเลยเกมหน้ามันซวย
เออเออเออ
เกมนี้เราบอกเกมหน้ามันซวย
ไอ้มันอยู่ไหนส่วนใหญ่มันอยู่ไหนส่วนใหญ่มันอยู่ไหนวะไฟเลยไฟเลยส่วนใหญ่มันอยู่ไหนวะส่วนใหญ่อะ
อยู่กลางพี่
เราอยู่บ้านเราอยู่เยอะบ้านเราอยู่เยอะบ้านเราอยู่เยอะบ้าน
มีเราสองตัว
เว้ยมันอยู่แต่บี
โอ้
ปืนอยู่บนหลังคาพี่ปืนอยู่บนหลังคา
มาแล้วด้วย
มันเก็บแล้วพี่มันเก็บแล้ว
มามาน้องมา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 
ปืนหลังคาไหนวะ
เบี้ยดีๆเบี้ยดีๆเลยเบี้ยดี
หลังคาร้านหน้ากากอ่ะ
โอเคหลังคาโอเค
เฮ้ยมันเล่นแบบวางวางแผนมาว่ะมันจะเอาโชว์จัดเลยว่ะพวกนี้ แต่ต่อหน้าบอสทักไงจะโชว์จัดเลย
ไม้ล้มไม้ล้ม
โอ้ยเนี่ย
ๆนี่ไงสองคิว สามคิวเฮียเอ้า คุยอะไรสัตว์
สวยสวย
แจ็คเอาพี่แจ็คเอาพี่แจ็คเอา
ไม้ล้ม
ไม่ไหววะปืนมันอยู่อะบอล
พี่แจ็คสองคิวมันน้อยไปปะ
จินชุบกูหน่อยดิเพื่อน
โอ้ ไม่ได้รู้
อะไรมือปืนตาเขจัดไอ้เหี้ย
โอ้เฮียก็ได้สองคิวคุย
โว้ย
เฮียตีตั้งนานก็ได้สองคิวไอ้สัตว์
มาละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาละ
มันรักกันจัดเลยตายสี่เป็นหลักเลยนี่หว่า
มามาดูดูไว้หน้าใครค่าศูนย์นะดูนี่เปียค่าศูนย์นะครับไอ้เหี้ยกินค่าศูนย์
ไอ้อันนี้เดี๋ยวบอลเราเล่นแผนแผนเราเดี๋ยวสองสองแบบไอ้บอลบอลสองขั้วสองขั้วบอลแผนสองขั้วน้องชาย
สองนะเออ
มามามาเดี๋ยวต่อไปรามมาแทนพี่พี่เล็กใช่ปะ
ไอเลสรอบนี้รามเล่นนะไอเลส
เล่นอะไรมาเชียร์หรอ
หมายถึงว่ามึงอะออกออกแทนในรามผัดคนละ
ได้ได้ได้
พี่ตั้มรอบนี้เราเล่นรอกันเลยพี่
อ่าได้มึงฟังกูรอบนี้เดี๋ยวกูสั่งแผนเอง
รอกันที่อะไรบอลจะพาคุณกัน
ไม่ไม่ไม่
บอลขอเสียงบางบอลหน่อยขอเสียงบางบอลหน่อย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
เฮ้ยขอคิวบ้างดิขอคิวบ้างดิขอคิวบ้างดิผมได้เจ็ดแสนนะขอคิวบ้างดิขอคิวหนึ่งได้ไหมอ่ะคนละคิวอ่ะขอคิวหน่อยครับ ใครใจดีขอคิวหน่อยครับ
ผมว่าถ้าเราเล่นรอกันเราไหวไฟใหญ่
บอลบอล
ได้ได้ได้
ไฟใหญ่เราไหวเล่น
ไม่ไม่มึงมึงฟังมึงฟัง ไม่ฟังกูมีแผนเรา
หรือเปล่า
ไม่ไอ้ตั้มมึงฟังเราไม่ต้องไปแอร์โดไอดอปเราเราแบบลุยแบบไปด้วยกันก้อนเดียว
ไม่มี airdrop มันจะไม่มีของเอาเด้อ
เอาเน้นไฟเน้นไฟ
ไม่เอาไม่ได้มันมีของ
ไม่มีไม่พอไฟไปกลางเกมจะไม่มียาเอานะ
ไม่ถ้าถ้ามึงถ้าถ้ามึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ยมันลุมต่อยกู
เออเอา
ได้ก็ได้งั้นไป airdrop แค่สองคนไป
ไปเออแล้วเราเรา
ก็ให้บอสอ่ะ
เอางี้นะ
ให้ให้พี่จุงไปแวะยิงไอ้บอสแล้วก็รอพี่จุงกลับ
เอ้ยสามคนไปไป airdrop ขอขอ airdrop สามคนสามคนเวลาเวลาเวลาบุกสวนมันจะได้ทีเดียว
พี่จุงจีกับไอ้บอสไป airdrop แล้วก็มีใครอีกอ่ะหนึ่งคนน่ะ
ขออีกคนนึง
ไอ้รามไอ้รามไป
รามรามราม
ไอ้รามอาสามสามคนนะที่ที่เหลือ
สวยสวยบอลสวย
ก้อนเดียว
วางแผนไว้น้องมันฟังอยู่บอสบอสวางแผนไว้มันฟังอยู่บอสวางแผนไว้
ไม่เป็นไร
วางแผนไปน้องชาย
แผน training อ่ะ
วางแผนไปน้อง คุย
ไหวเชื่อไหวเชื่อเดี๋ยวแผน training เราแม่ง run แน่
เอาปืนลุมยิงกู
ไอ้คู่นี้เขาเบรกพักตลกก่อนเล่นก่อนไอ้ได้บีชิงกับซิกซิกหรอวะไอ้เหี้ย
อะไรแต่กูยิงปืนมันลง
เขากลัวเครียดเกินไปเปล่า
ไม่ เราเรายังไม่ได้เอาจริงเพื่อนเราจะเอาจริงไปทำไมถูกปะล่ะไอ้เหี้ย
เอาง่ายพอก็จริงทำมาหากินดีกว่าเหี้ยแก๊งเรา
มันยังมันยังไม่อยากเอาจริง ถ้ามันมีเงินรางวัลเป็นของเดิมพันมันก็เอาจริงอยู่แต่นี่มันไม่เอาจริงไง
เฉยๆถูกป่ะ
ไม่มึงรู้ไหมเนี่ยไอ้ต้าตอนนี้กูนอนเล่นอยู่บนเตียงเนี่ย
ไม่รู้หรอกกูไม่รู้หรอกกูใช้ตีเลยไม่รู้หรอ
ไม่เราเก็บแผนไว้เล่นเอเดหน้าน้องเขาบอกอ่ะเราเก็บแผนไว้เล่นซีซั่นหน้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันเฮดโปรลีกอะไรเงี้ยนะ
เออโปรลีกไอ้เหี้ย
เหี้ยลีกไหนเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะ
เออไป
ลีกก่อน
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงไปขอเขาที่ถ้าถ้าแพ้นี่ไอ้นี่ไหมเนี่ยขอหน้าไฟได้ไหมเราว่าเราไหวนะ
ดีๆให้บอลหอ
เออไอ้บอลไอ้บอลเอาดิ
เอา งี้เอางี้คนดูในอีสปอร์ตพวกกูอาจจะแพ้แต่ในชีวิตจริงอะ พวกกูเน้นชีวิตจริงครับไม่เน้นแบบอีสปอร์ตอยู่แล้วพวกมึงจะรำคอมเมนต์อย่างรำอ่ะมันจะรำกันไม่หยุดเลยขายหน้าไม่หยุดเลย
มันจะขายอะไรมึงดูด้วยใครลงบ้างมึงดูด้วยขายอะไร
พวกกูไหวในชีวิตจริงในเกมพวกกูไม่ไหวก็ปล่อยไปก่อนนั่นแหละปล่อยมันได้ใจกันไปก่อนมามาเขา
แจ็คกี้เก้า อาร์ โอ เพเลย
แพ้ก็อ่ะเออก็แพ้ไงก็ก็แพ้ไงก็แพ้ไง
เอาจริงไหวไหวร้อยครับ แอล เคไม่ได้เก่ง
จริง อันนี้บอลพูดไป
เนี่ยมึงก็รู้นี่หว่า
เออ
ไอ้เหี้ยพวกผมไม่อยากเอาจริงเพราะพี่แจ๊คขอมาว่าเออให้หน้าเขาหน่อยอะไรอย่างงี้ไง
เออ
ผมก็เลยต้องจัดให้เขาหน่อยให้หน้าบอสชักเขาหน่อยให้เขาได้นั่งยิ้มตอนนี้เขาน่าจะ react น้องเขาอยู่แล้วแบบภูมิใจไงเขาเขาเขาไม่ได้ดูมุมผมเขาคิดว่าเออเดี๋ยวมันเห็นแม่งตึงเครียดแน่ไม่มีไม่มีอ่ะชิวฮอกไกโดไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
และและการชิวครั้งเนี้ยเดี๋ยวมันซวยนะแมตช์เนี้ยกูบอกเลย
เออ
กูพูดจริงๆนะไม่ได้อะไรแล้วนะกูพูดจริง
เออ
เอาเยตั้มตั้มเอาเยกูมีอะไรมาให้มึงอะ
ๆอะไร
เราเราแค่ดูเชิงมันเฉยเกมนี้แล้ว
เดี๋ยวดูเกมสองแล้วกันพี่ไม่อยากพูดเยอะบอลเชียวน้อง
ตั้ม
ว่า
ถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงได้ยินคำนี้จากปากของอาจารย์มึงอะมึงตาสว่างเลยมึงฟัง
เป็นอะไร
รอมานะตั้มรอมา
ไอบอลแล้วกูขอใช้ร่างเดอะโกได้ปะ
ได้ได้โอเคเลยโอเคเลยใช้เลยเพื่อนมึงใช้เลยมึงใช้เลยแค่นั้นแหละ
ได้ได้
แรกใครชนะโอเคครับผมชนะไปได้แบบเฉียดฉิวเฉียดฉิวแล้วก็เกิดจะแพ้ก็สูสีอ่ะอืม
มันไม่รู้จักสามประสานไงไอ้พวกเนี้ยใช่ปะเอาจริงนะ
ใช่พี่
มันรู้เดี๋ยวมันรู้
จักสามประสานในมันเฮดไงเหมือนพวกเดี๋ยวเหมือนเมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสอะที่ว่าอยู่ในบาซ่ายุครุ่งเรืองอะ
เข้าเลยพี่เข้าได้ละ
เข้าเลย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 
ไปแล้วไปแล้วมามามา
เดี๋ยวจะให้พี่หลุดนะพี่
แบบนี้ไม่ต่ำกว่าสิบคิวพี่บอกตรงๆนะเอาจริงอะ
อะไรมันพิมพ์ชื่อแก๊งเรายังไม่ถึงไอ้ไอ้เชี่ยนี่พิมพ์บอก เอช เอ็ม เอช ไม่ไหว แอล เค ห่างห่างมากไอ้ควาย เอช เอ็ม เอช ไหนมึงมึงเนี่ยมึงยังไม่ปกติ มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้เวนไอ้เหี้ย เอช เอ็ม เอช อะไรมึงมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ประสิทธิโชค
ไอ้ประสิทธิโชค
เออจริงไม่ปวดจริงนี่ไม่จะรำอย่างเดียวเลย เหมือนพวกมงอะผมไม่ได้มงไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมงหรอกครับน้อง
เราเฉิดดีกว่าเดี๋ยวรอพี่แจ็คเฉิดในแบบนี้ดีกว่า
เมื่อกี้กูโดนยิงกดเฉยๆน้องเอาจริงอะ
เอางี้ผมจะบอกพี่งี้นะพี่แจ็คถ้าเกิดพี่ดูบอลน่ะอ่ะเหมือนเหมือนโดนยิงไปก่อนครึ่งแรกหนึ่งศูนย์น่ะมันไม่ดีใจหรอกถ้าครึ่งสองโดนอีกฝั่งหนึ่งยิงสามหนึ่งอย่างเงี้ยมึงเคยเห็นป่ะไอ้สัตว์ท้ายแรงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมนมึงมึงรู้จักไอ้นี่ป่ะแมนซิตี้ป่ะไอ้สัตว์เนี่ยมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ย อันนั้นเนี่ยสะดุ้งกันหมด มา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 เฮ้ยใครต่อยใครเลื้อนอะไรกันเฮ้ยน้องอย่าอย่าอย่าน้องอย่า เอาเฮียมันดีเลือดเต็มไม่ได้วะ
ไอ้มึงมาคุยได้บอลมึงมาคุยดิแบ็คเลเตอร์หน่อยบอล
บ๊อบเลเตอร์ไม่เดี๋ยวไอ้ข่าวปนมันจะเอาเราไปพี่แจ๊คมันจะเอาเราไปพี่ จริงมันเอาเราไปจริง เดี๋ยวพี่กับผมได้อยู่รูปข้างกันอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้อยู่รูปข้างกันอ่ะเดี๋ยวอยู่ในไอ้เพจ
ไม่น่าจะเป็นมึงว่ะน้องกูว่ามันน่าจะเป็นมึงว่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นพี่ด้วยอีกคนนึง
ไม่มีไม่มีไม่มี